อ่ารีวิวนะครับผมตัวนี้นะครับ Busker นะครับ Busker BLC สามร้อยนะครับ ให้น้องตังสัพวิทย์นะครับ เป็นของลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าตาแบบหล่อเหลาเอาการเลยนะครับ เป็นทรง Les Paul Custom นะครับ สีขาวนะครับ ขาวครีมนะครับอ่าอะไหล่ทองนะครับปิกอัพเป็นสีเงินนะครับ ตัวนี้เนี่ย เดิมๆทั้งหมด part body เดิมนะครับ แต่จะมีการ modify มาเพิ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะลูกหัวนี่เป็นสีทองนะครับไหนนะครับ หัวนี่ลูกบิดสีทองเนาะหัวทรง Gibson เลย แล้วก็ fret เป็นไซส์จัมโบ้นะครับ medium jumbo นะใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็สายยังใหม่อยู่นะครับ สายใหม่ๆเลยนะครับ ดูแล้ว fret นี่ผมลง lemon oil ให้แล้วนะครับ ก็จะดำๆแบบนี้เลยนะครับ มาที่ body นะครับ body ก็เป็นทรง Les Paul Custom นะครับนี่นะ binding รอบตัวเลยนะครับอ่าตัวนี้นะมือสอง Japan เนี่ยขายกันแพงอยู่นะครับ เอาเรื่องอยู่นะ ประมาณขายกันนี่ตัวนี้ก็มีห้าพันหกพันนะครับ นี่ในกลุ่มนะครับ ลองเช็คราคาดูได้นะครับ แต่ตัวนี้พิเศษนิดนึงนะครับ ตัวนี้คือมีการ modify มาปิกอัพหลังเนี่ย เปลี่ยนใหม่ใส่เป็นของ Arctec นะครับ ประมาณ สิบห้า เค นะ ที่ผมวัดนะ คือแรงมาก เสียงแตกนี่สบายครับ เราไม่ต้องเค้นเยอะนะเรื่อง เนี่ยดูจูนจูนสายก่อนนะครับพอดีเพิ่ง set up นะครับอ่าปิกอัพค่อนข้างแรงนะส่วนตัว neck เนี่ยเป็นของ Ceramic Japan นะครับอ่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เค นะครับ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง เค ผมจำไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับ แต่ว่าคือโดยรวมคือเข้ากันนะมันหล่อเลยอ่าอย่างนี้แก๊กบิดนะครับลองดูนะ นี่คือแก๊กบิดนะครับ ลองดูแก๊กผสมนะครับผมนี่ครับแก๊กผสมคืออย่างนี้คือมันใช่ครับมันใช่เลยนี่ครับมีความกุ้งกิ้งมีความเด้งนะนี่ครับอ่าตัวบิดลองดูผสมอ่าตัวเน็กโอเคเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาลองเป็นเสียงแตกเลยนะครับ เสียงแตกก็ด้วยความที่เป็นปิกอัพ humbucking เนาะก็จะเงียบเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือไม่ไม่มีเสียงจีนี่ครับ เงียบเลยนะครับอาจจะมีจีบ้างเล็กน้อยเรื่องปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นเท้าผมนะครับเหยียบพื้นอยู่สายแจ็คอาจจะไม่ได้คุณภาพดีมากนะครับ แล้วก็ไฟที่บ้านนะโอเค เสียงแตกตัวหลังนะครับเนี่ยครับพอปิกอัพที่มันค่า K แรงๆอ่ะปิกอัพที่มันค่า K แรงๆอ่ะมันก็จะมีความพุ่งๆอย่างเงี้ยครับ โอ้โห เกณฑ์สะใจมากครับ ต่อมาตัว neck นะครับ โอเคเลยนะครับ ผมประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ